สวัสดีค่ะ อีสานบ่เจ้าค่ะ เดี๋ยวบิ๋มจะลงไปทุ่งนาค่ะ ไปตามหาสมุนไพรค่ะ จะไปขุดหาสมุนไพรกันเลยค่ะ วันนี้ ติดตามนะคะ
ไปแม่พี่น้อง นำก้นไป หาสมุนไพรเฮามื้อนี่ไปอีหลาไป <laughs> ต้นอะไรเนี่ย ฮะ
ต้นงวงช้างค่ะ
ฮะ
ต้นงวงช้างค่ะ
ต้นงวงสร้าง นี่แหละครับสมุนไพรบ้านเฮาหาง่ายๆน้ำทง น้ำนอกทงนี่เยอะแยะเลย ติดตามเด้อว่าเสี่ยวไปเฮ็ดหยังอีสานบ่เจ้าสิขุดเอาหากมันมื้อนี่เนาะ เอาอีหลาขุด
<laughs> ขุดอีกแล้ว
<laughs> ขุดลงไป <laughs>
โอ้โห ร้อนอะ เดี๋ยวเราจะมาเอารากของต้นหญ้างวงช้าง เนี่ยค่ะ นี่เห็นรากเขาแล้วป๊าป๊า นี่ได้แล้วค่ะ วืบโอ้ รากใหญ่มาก รากเขาใหญ่มากค่ะ โอ้โห นี่
นี่ครับ
สิ่งที่เราต้องการคือรากของเขาค่ะ นี่ค่ะ ราก หญ้างวงช้าง
นี่เลย หากหญ้างวงสร้าง มื้อนี้เขาสิเน้นหากมันเนาะความจริงอ่ะ ลำต้นหรือว่าใบหรือว่าดอกนี่มันมีสรรพคุณเบิดพี่น้องเดี๋ยวอสิสิอธิบายอีกเที่ยนึงเด้ออันนี้เขาเข้าห่มก่อน ฮ้อนแดด <laughs>
ร้อนมากเลยค่ะ
ฮ้อนแดดคักเว้ย เอาไป แก้ตาฝ้าตาฟางตามัวตาขุ่นยามมื้อคืนมองบ่ชัดมองบ่ใสมองบ่เห็นนี่ล่ะเอาสูตรนี่ไป แก้ได้เลยเนาะเอาเอาขึ้นมา นี่หากของ ต้น งวงสร้างเด้อพี่น้องหากของต้นงวงสร้าง นี่เขาเสียวเฉพาะหากมันแก้กะอาการตาบ่ดีเนาะ
ตาแฉะ
ตาแฉะตาจื้นนั่นน่ะ อันนี้หลังจากเขาล้างสะอาดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เขาก็สิหั่นเป็นท่อนน้อยๆอย่างเสียพี่น้องเนาะ นี่ขั้นตอนมัน หั่น มันก็สิเป็นน้อยๆอย่างเสียบัดที่นี่เขาก็สิใส่ผ้าขาวทุบ หรือว่าตำ
ผ้าขาวบางที่
เขาก็สิใส่ผ้าขาวบางอย่างเสียพี่น้องแล้วก็ทุบเนาะเอาเอาใส่ลงไปแบบที่นี่
เอาใส่ลงไปค่ะ ผ้าขาวบางเน้นความสะอาดนะคะ
ใส่เออ อันนี้ ใส่ลงแล้วบัดที่นี่เขาสิ ทุบเนาะ
ทุบค่ะ
อืม ทุบ ทุบจนน้ำมันแตกนะพี่น้อง ให้มันออกสี แตกให้มันละเอียดคือว่านั่นแหละหรือว่าเขาสิตำก็ได้ แล้วแต่ผู้ใดสิถนัดเนาะ เขาทุบแล้วเนาะพี่น้องมันก็สิ เป็นขอนออเตาะอยู่จังซี่ <laughs> บัดทีนี้เขาสิ ลงผสมน้ำอุ่นเทน้ำอุ่น พาลงนี่เลยพี่น้องพาลงผ่านี่เลย โอเคพอแล้วก็สิปล่อยให้มันหยดจังเสียพี่น้องเพื่อ เพื่อให้น้ำมันออกเขาก็สิ เน้นเน้นน้ำมันน่ะ กองเอาแต่น้ำมันคั่นเอาแต่น้ำมันคือว่านั่นแหละ เนาะลองคั่นดิ
ให้ ให้ตัวยามันแตกตัว
พอแล้วแค่นั้น เออ คั่นเอาแต่น้ำมันน่ะ ยังเสียพี่น้อง น้ำสิออกเป็นสีขุ่น สีขุ่นเข้ม
เนี่ยน้ำยาจะออกแดงๆค่ะเนี่ยเนี่ย
เนาะ
เนี่ยค่ะ
นี่เลย แต่ที่นี่ก็สิ ใส่หยอดตาเนาะพี่น้องหยอดตาเพื่อแก้ตาฝ้าตาฟาง ตามัวมองยามเมื่อคืนบ่เห็น นี่ก็สิกลับมามองเห็นได้ ด้วยสมุนไพรพื้นบ้านเฮานี่แหละ หากต้นหวงสร้าง อันนี้เป็นสูตรสมุนไพรบ้านเฮาเด้อพี่น้อง แก้ตาฝ้าตาฟางตาขุ่นตามัวยามเมื่อคืนเหลียวบ่ใครเห็นเหลียวบ่ชัด นี่ก็เป็นวิธีรักษา อาการตาฝ้าตาฟางได้อีกวิธีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อพี่น้อง สมุนไพรบ้านเฮาหาง่าย ใส่ได้ สำหรับคลิปนี้อีสานบ่เจ้าก็ สวัสดีครับ